ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาลองปลูก ผักสลัดกันนะครับตอนนี้ผมได้สั่งเมล็ดพันธุ์ มาจาก ฟาร์มของทางเชียงใหม่นะครับ จะมีก็จะเป็นตัว กรีนโอ๊กนะครับที่ผมจะลองปลูกดู แล้วก็จะมีตัว เรดโอ๊กแดงเข้มนะครับ ผมจะลองปลูกสองตัวนี้จริงๆแล้ว ผมสั่งมาหลายตัวนะครับ แต่ผมอยากจะลองปลูกสองตัวนี้ดูก่อนเพราะว่า ถาดผมสั่งมาน้อยผมสั่งถาดตัวนี้มาแค่3อัน เนี่ยแค่3อันนี้ ตอนนี้งบยังน้อยก็ค่อยๆทยอยลองปลูกไปครับแล้วก็มีฟองน้ำมาแค่ไม่กี่ชิ้นผมสั่งมาฟองน้ำ10ชิ้นมันไม่เท่ากับถาดครับ จะปลูกในรังโฟม พอดีรังโฟมผมสั่งมา4กล่องครับผมแต่ว่าถาดถ้วยมันมีแค่30ชิ้นก็เลยว่าจะปลูกแค่30ต้นนะครับ ก็จะปลูกเรดโอ๊ก นะครับกับกรีนโอ๊กอย่างละ15ต้นดูก่อน ประมาณ อาจจะอย่างละ12นะครับเพราะว่ามันหลุมหนึ่งมันได้ กล่องหนึ่งมันได้12ช่องนะครับของ รังโฟมครับก็เลยจะลองปลูกแค่นี้ดูก่อน แรกๆนะครับที่พวกเราจะมาทำก็คือต้องนวด ฟองน้ำ ครับเติมน้ำเข้าไปในฟองน้ำแล้วก็นวดให้เขา อิ่มน้ำเต็มที่ครับ อะไรเติมน้ำเข้าไป ก็นวดจนเขาอิ่มน้ำจนแบบไม่มีฟองอากาศนะครับมีฟองน้ำ อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเรียนมาจากไหนครับผมก็ดูมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ดูจากช่อง YouTube ต่างๆดูอะไรเงี้ยก็เลยมาลองปลูกเอาเองมั่ง ก็ แรกๆก็ยังคิดว่าอาจจะปลูกเป็น กินเองก่อน ถ้ามันขึ้นดีหรือปลูกได้เยอะผมอาจจะ นำไปขายนะครับ อาจจะเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่ช่วยสร้างรายได้ได้ ในฟองน้ำเขาจะมีช่อง ของเขานะครับที่เขาผ่าไว้ให้เราใส่เมล็ดนะครับประมาณนี้ นะครับ เขาจะผ่าไว้ให้แล้ว เพื่อให้เราใส่เมล็ดได้ หลังจากเรา นวดจนฟองน้ำคิดว่า ไม่มีฟองอากาศ นะครับก็ นวดให้เขาจนอิ่มตัวกับน้ำนะครับ นี่ก็เป็นการทำครั้งแรกของผมเหมือนกัน หลังจากที่ไปศึกษาดูใน YouTube นะฮะ จากหลายที่นะครับ บางคนเขาก็จะใส่กระดาษทิชชู่แล้วแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ แต่บางคนเขาก็จะใส่ในฟองน้ำอย่างนี้เลย ครับผม ก็นวดให้ ว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ หลังจากนี้ผมก็จะปลูกนะครับ เป็นตัว เรดโอ๊กแดงเข้มตัวนี้ก่อนนะครับผมจะ เอาเมล็ดเขา หยอดลงไป ผมก็จะใช้ตะเกียบเนี่ยครับจิ้ม เขาแล้วก็หยอดตามช่องต่างๆนะครับ จะมีช่องต่างๆ จะใส่ไปที่ช่องนี้ครับ ไปเรื่อยๆ ผมจะใส่ไปเข้าช่องรับเมล็ดนะครับ ใส่ไปเห็นไหม ก็ จะปลูกไป อย่างละ16ต้นนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นตัว ครับ เป็นตัวนี้จะเป็น กรีนโอ๊กนะครับ อันนี้เราก็จะมาเอากรีนโอ๊กลงกันนะครับช่อง ก็คือผมจะลองปลูกแค่นี้ดูก่อนนะครับ ถ้า มันขึ้นดีหรือว่า ยังไงผมก็จะมาปลูกเพิ่มอีก ตอนนี้คือเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเขา มาไว้ในที่มืดครับ ผมก็จะเอา ตัวถาดอีกชุดหนึ่งนะครับ ปิดเขาไว้ เอาเขาไว้ครับให้มันอยู่ในที่มืด แล้วก็อีก2 วัน ครับเราก็จะมาดูว่าเขาจะงอกเป็นต้นอ่อนไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วเรามาติดตามดูกันว่าอีก2 วันเขาจะงอก ขึ้นมาไหมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ